นะครับเรามาดูกระบวนการขั้นตอนในการเห็ดทอดมันนอกะลาครับผมบอกโอ้ยนอกะลาคือโอ้สุดยอด
ค่ะ กะยะไอ้
<laughs>
นี่ดีอยู่ดิ
อันนี้ตินะครับ
ค่ะ
ทอดมันนอกะลาอันนี้เสร็จ
ค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วกินได้
ค่ะ
อ๋อยังกำลังจะลงมือทอดค่ะ
ยังค่ะ อ่าค่ะค่ะ
ครับ
นะคะซึ่งตอนนี้ป้าบอกว่ากำลังจะ
อ่า
สาธิตในการเฮ็ดไอ
ป้าอูดครับป้าอูดล่องเห็ดแห่งเบิ้งนะครับเริ่มเลยครับ
จะเริ่มในการ
ได้ไม่ค่ะ
นะครับ
ทำที่แบบว่าอร่อยขนาดนี้ป้าอูทำยังไงเอ่ย
จ้านี่นะ
นะครับ
นะคะอ๋อต้อง
มันก็มีส่วนผสมนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
คือเนื้อปลากายไอ้ขาวๆนี่คือหน่อ
เนื้อปลากาย
หน่อกะล
หน่อ
กะลา
า
กะลา
แล้วเราก็จะใส่สีสันใส่
อ๋อ
สีสัน
ถั่วพูไปนิดนึง
อ๋
ครับผม
หั่นให้มีสีสันแล้วก็มีน้ำพริกแกงเผ็ด
อ จ้า
นะคะผสมลงไปแ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
ล้วก็ที่ว่า เด่นที่สุดคือใบมะกรูดเนี่ย
ใบมะกรูด
อ๋อ
จะต้องใส่มากเลยเพราะ
ทำให้
เพราะอะไรครับ
มันจะทำให้ดับกลิ่นคาวนะคะ
ดับกลิ่นคาว
อ๋อทำให้มันหอม
มันจะได้ไม่ได้กลิ่นหอมค่ะ
นะครับเอาสีน้ำมาใส่ไหมให้มันหลายสี
จ้า <laughs>
<laughs> นี่นะคะเดี๋ยว
นะครับสีสัน
ค่ะ
ป้าจะทอดให้ดู
อ๋อ
ด้วยสูตรด้วยอร่อยด้วยเราต้องชิมก่อนไหมครับ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะนะครับ
<laughs> อันนี้นะคะ
อ๋อต้องทำก้อนอ๋อนึก
ลอง
ค่ะ
ว่าเอาลงหมดก้อนอย่างนี้เลยป้า
ไม่ค่ะต้องค่อยๆ
ครับผม
ค่ะ
ทอดลงไป
อ๋
ค่อยๆทอดนะครับแล้ว
นี่
อ
เราก็เอาหน่อกะลาลงไปตาม
<laughs>
คือหั่นลงไปแล้วนะครับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ตรงนี้อ่ะเราก็แบ่งให้มันดูเท่าๆกัน
อ๋อ
นะครับแล้วก็ โอ้โหน้ำมันต้องเดือดใช่ไหมครับ
จะลองทำก็ได้นะคะ ต้องปานกลางค่ะ
คือต้องขออภัยเพราะว่าผมยังไม่ได้ล้างมือเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ <laughs>
เดี๋ยวจะท้องเสีย
แต่ว่าอยากเห็นน้ำปลา
อยากเห็นน้ำปลาป่ะเจ้าเย็ดก็ได้แล้ว
จ้า
ลองค่ะลองทำดู
นะครับ
เดี๋ยวนะ
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมได้กินฝีมือของน้องเพนท่านจะท้องเสียไปตลอดกาลเลยนะครับ
หย่อนลงไปก็ อ่า หย่อนเบาๆลูกหย่อน
เพราะ
หยัด
ข้างล่างนะคะ
ว่า
เบา
เออ
นะฮะ
หย่อนลงไปนะจะได้
นะครับ เฮ็ดให้มันก่อนทอเพิ่นแน่
เอา <laughs> ก้อนใหญ่นิดหนึ่งเนาะคืนกำไรให้กับ
นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะคืน
ลูกค้า
ก้อนใหญ่นิดนึงทำไมไม่ใช่จะกึ่งอะไรให้คุณลูกค้าเทไปทั้ง
กำไร
<laughs>
ก้อนเลยไหม แหมนะครับครั้งนึงอันเนี้ย
<laughs>
กำไรประมาณเท่าไหร่ครับ เยอะไหม
ก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับ
ทุนก็ประมาณ10,000 ถึง 12,000
ทุนประมาณ 10,000 ถึง
นะคะ
โอ
12,000
แต่ขาย2
้
วันนะคะ
อ๋
ครับผม
2 วันก็จะมีกำไรพอให้ครอบครัวค่ะ
อ
ครับผม
เพราะว่าเราขายในอุตสาหกรรม
ค่ะอ๋อ
อ๋อ
ลูกเต้ามาช่วยกัน
ครอบครัว
เป็นอุตสาหกรรม
ค่ะ
ค่ะ
ครอบครัวนะครับก็ทุน10,000
ค่ะ
ถึง 12,000ต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์หนึ่งกำไรก็จะแบ่งให้ลูกชายลูกสาวเ
นะครับ ครับ
แล้ว
พื่อที่มา
วันจันทร์ถึง
กำไรก็ห้าเท่าเลยเนาะ
ป้อูดวันจันทร์ถึงวันศุกร์นี้คนเงียบไหมคะ
<laughs> ไม่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ร้านค้าจะมีนะคะแต่มีไม่เยอะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ป้าอู๊ดขายทุกวันปะ
ทุกวันค่ะไม่เว้นเลยค่ะนอกจาก
ทุกวัน นะครับ
ไปเที่ยวค่ะแล้ว
อ๋อ
คนเขาก็เดินมาท่อง
ก็จะหยุด
อ๋อ
เที่ยวกัน
<laughs> ค่ะจะมีค่ะแต่วันธรรมดาร้านค้าจะน้อยหน่อยค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้ามาเสาร์ที่ขัตฤกษ์เนี่ย
ครับ
ทุกร้านเลยค่ะจะต้องเปิดเพราะเพื่อเป็น
อ๋อ
อ๋อ
วันที่ว่าได้ใช้ตังค์แล้ว
อ๋อ
อืม
<laughs> แม่ค้าได้รับตังค์แล้ว
อุ้ยป้าเริ่มมีความสวยแล้วค่ะ
ค่ะนี่แหละ
ครับโอ้
น่ากินมากเลย
ค่ะ
น่ารับประทานมากเลยนะฮะ
หอมมาก ค่ะ
นะครับแล้วหน่อกะลานอกจากทอดมันแล้วทำอะไรได้อีกฮะ
อ่า
ทุกอย่างค่ะ
ครับ
เอาไปจิ้มน้ำพริกได้ไหมป้า
ยกเว้นต้มจืดอย่างเดียวนะคะ
ทำไมครับ
มันไม่เข้ากัน
อ๋อมันไม่เข้ากัน
นะคะ อย่างเช่น ถ้าเผื่อจะทำก็ผัดกะเพราต้มข่าไก่แกงเผ็ด
ครับ ผัดกะเพราต้มข่าไก่แกงเห็ดนะครับ
แกงเลียง
อืม
แกงเลียง
แกงส้ม
ครับ
ต้ม
อ๋อ
แกงส้ม
จิ้มน้ำพริก และใส่ไข่เจียว
โอ
อ๋
ค่ะทุกอย่างเลย
้นะครับ
อ
ค่ะ
เราก็หั่นเหมือนที่หั่นไอ้นี่แหละ
ค่ะนั่นแหละค่ะหั่นแบบนั้นเลย
หั่นเล็ก
อ๋ออัน
ค่ะ
ๆนะครับ
นี้คือได้ประมาณแล้วใช่ไหมป้า
อ่า
กินทั้งท่อนเลยก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ คือมันมีประโยชน์นะคะยิ่งดิบยิ่งมีประโยชน์นะคะ
ครับ ยิ่งดิบมีประโยชน์
มันจะทำให้เลือดลมหมุนเวียนได้ค่ะ
ป้าล้างมือตรงนี้ได้ไหมคะ
อ๋อเป็นสมุนไพรนะครับเป็นสมุนไพร
ดีมากเลยค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินสดๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับ
อ่า
หักหยิบได้เลยค่ะ
หักกินได้เลยนะครับ
จ้าหักกินได้เลย
นะครับ นะครับผมจะเป็น
แต่จะออกเฝื่อนๆนิดๆถ้าเปิดดิบๆแต่รสชาติมันจะรสชาติสรรพคุณมันจะดีกว่ามากเลย
เหมือน โอ้โห เหมือนข่าเนาะรสชาติ
ทานทำให้เลือดหมุนเวียน
เหมือนข่า
เราเคยเวียนหัวอะไรเงี้ยมันจะกินได้แล้วเลือดมันจะหมุนเวียนคล่อง
ไปถ่ายไป
ครับ
อ๋อ
ไม่เวียนศีรษะไม่จุกไม่เสียดนะคะ
อร่อยเหมือนข่ารสชาติ
ค่ะ
แต่ไม่เผ็ดเท่าข่า
หอมหอม
ค่ะ
ไม่เผ็ดเท่าข่า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันนี้กินกับส้มตำกินกับลาบ
ค่ะ
แบบบ้าน
อ๋อ
เวลาเราทานขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเยื่อนะคะ
เฮาเนี่ยแบบ
เยื่อออกมาเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะทำให้เนื้อปลาเหนียว
อุ้ยน่ากินจังเลย
ทำให้เนื้อปลาเหนียวมาก
นะครับเนื้อปลาเหนียวแล้วเราสามารถที่เอาไปติดที่ไหนก็ได้เป็นกาว
<laughs>
น้ำลายสอครับดูเหมือน
ค่ะอันนี้จะสุกแล้วนะคะ
ลูกชิ้น น่าทานมากเลยนะครับ
ว้าฝีมือฝีมือฝีมือ
คือสรุปแล้วเราทำอันนี้มา26 ปี
ค่ะ
นะครับซื้อบ้านซื้อรถซื้อส่งลูกเรียน
อ๋อไม่ได้ซื้อเลยค่ะเอาตอนนี้ส่งหลานเรียนแล้วลูกเรียน
ครับผม ส่งหลานเรียนนะ
อ๋อส่งหลานเรียนแล้วลูกเรียนจบไปแล้ว
จบแล้ว
เนี่ยครับนี่คือเป็นฝีมือคนไทย
<laughs>
ค่ะ
ฝีมือคนที่เป็นคนพื้นที่พร้อมเป็นคนมอญ
แล้ว ป้าแบบที่ทำ26 ปีนี่แบบลองผิดลองถูกยังไงบ้างคะแรกๆเลย
ก็แรกๆก็
ค่ะ
ใส่มากใส่น้อยเราจะไม่รู้จำนวนว่า
ใช
ป่ลาเท่านี้จะใส่เท่าไหร่ดีเราต้องเพิ่มไปทีละโลทำทีละโลละโล
ค่ะหนอ ค่ะ การผสมของหน่อกะลาที่ผสมกับเนื้อปลามันก็ต้องมีวิธีนะป้าเนาะ
ห้า ค่ะใช่
ต้องมีสูตรเนาะ
ค่ะ
สังเกต อ่ะ
อันนี้สุกแล้วนะ
นะครับ
อ่ะสุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยวหลบ
คะ
สุกแล้วนะเดี๋ยวเราไปมาทานนะครับ
ป้าก่อน
หลังจากนั้นป้าจะเหวี่ยงมานะครับ
<laughs>
เหวี่ยงมาแล้วเราต้องรอรับเพื่อไว้ตรงนั้น
ค่ะ
นะครับว่าให้มันสะเด็ดน้ำมัน
อ๋
จ้ะ
นะครับ
อ
มันทอดด้วยกันใช้แป้งเดียวกันไหมครับเวลาทอดผักต่างๆแป้งเดียวกันหมดนะครับ
แป้งเดียวกันหมดค่ะแป้งเดียวกันหมดประเดี๋ยวป้าจะทอดผักให้ดู
ครับทอดผักให้ดูด้วยนะฮะแล้วครับต่อไปเป็นผักนะครับ
อ่าจะมีผักจะมีผัก จะมีผัก
ผักครับท่านผู้ชมครับ
ผัก
ผักนี่บ่แม่นผักกระตูเด้ครับ ผักกระตูทอด
ผัก
<laughs>
บ่ได้
อะไร
จะใช้สโหนนะคะดอกสโหน
ครับสโหน เป็นดอกสโหนนะฮะ
ดอกสโหนทอด
ดอกนี่ดอกสโหนครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะคะ
นี่ดอกสโหนตอนแรกไอ้ก็เข้าใจว่าเป็นผักเกษตรเลยใบนะครับแต่ว่ามันสีสมๆนะฮะ
นี่
ซึ่งแตกต่างกันแต่ละชนิด เป็นอย่างจังถึงมาทำทอดดอกไม้
ก็คือดอกไม้มันเยอะอะค่ะคุณ
ครับ
ในสวนล่ะเอามาขายพวกแม่ค้าเขาเอามาขายใส่กระทงใส่ถุงกันมันเยอะมาก
อ๋อ ค่ะ
ครับอ๋อ
ก็มาคิดว่าลองทอดชุบแป้งสิ
อ๋อ
มันน่าจะได้นะ
มันน่าจะ
ครับ
น่าคน
อ่า โดยมากจะเอาไปผัดน้ำมันนะคะแล้วก็ทำขนมดอกสโหน
คนรักสุขภาพเนาะป้าเนาะ
ครับผม
ได้
ทีนี้ว่ามันมีเยอะเราก็ลองมา
ลองมาทำดู
ดัดแปลงดูว่า
ครับผม
ค่ะ
ทำพอทอดไปแล้วโอเคอะมันผ่านอะคือมันทานแล้วมันอร่อยอะค่ะ
อ๋อ
อร่อยแล้วก็
ก็เลยกลายเป็นขึ้นชื่อไปเลย
เป็น
อ๋อ
ผักทุกอย่างเราเอามาชุบแป้งคือนายอำเภอท่านเนี่ยท่านมาจาก
อาชีพไปเลย
อ่างทองท่านย้ายมานะคะ
ครับผม
ติดใจเลยเหรอคะป้า
ท่านมาเห็นก็เลยเอาทำ
มีอย่างอื่นทอดเยอะแยะไม่ทอดทำไมทอดดอกไม้
ทุกอย่างค่ะทุกอย่างเลย
คือผักนี่สามารถเอามาทอดได้ทุกอย่าง
ทอดได้ทุกอย่างนะคะดอกเข็มดอกเฟื่องฟ้าทอดได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ
ได้ทุกอย่าง
ดอกเบี้ยทอดได้ไหมครับดอกเบี้ย
ไม่ได้ค่ะดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยทอดไม่ได้
<laughs> ดอกเบี้ยต้องส่งอย่างเดียวค่ะ
เดี๋ยวที่ผมเห็นเยอะๆตอนเนี่ยแถวแถววัดครั้งนี้ดอกจันเนี่ยดอกจัน
<laughs> ดอก
อันนั้นทอดไม่ได้
ดอกไม้จัน
อ่า
ทอดไม่ได้
เดี๋ยวจะโดนกะละมังป้า
นี่ค่ะ อ่า
นะครับอ๋อ
นะคะ
อ๋อเบาไฟลงไปด้วยเหรอป้าอ๋
จ้าถ้านั้นต้องแรง
นะ
อ
ถ้าเราใส่ตอนแรกมันแรงแล้วมัน
มันจะสวย
มันจะไหม้เหรอ
จะไหม้ข้างในมันจะไม่สุกค่ะ
อ๋อ
มันจะไม่อร่อย
มันจะมีสามระบบ
มันจะไหม้ข้างนอกแต่ข้างในไม่สุกแต่ถ้าสมมติว่าน้ำมันพอ
ใช่ค่ะ ค่ะมันจะค่อยๆ
ร้อนพอดีเนี่ย
มันจะค่อยๆสุกให้ทั่วแล้วมันจะกรอบนอกนุ่มใน
มันจะ กรอบนอกนุ่มใน
ค่ะ
ครับเหมือนคนนี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนในกรอบนอกนุ่มใน
นี่นะคะ
ป้าตอบไม่ได้เลยเหมือนคนไหนนะป้าเออ
<laughs> เออ
คนที่เราดูผิวกล้านกล้านแต่ข้างในเราอ่อนนุ่มเพราะเราเสื่อมสมรรถภาพแล้ว
อ่า <laughs>
นะครับเนี่ย
นะคะ
นี่คือดอกสโหนดอกแคก็ลักษณะเดียวกันแต่ดอกสโหนจะลักษณะมันเล็กกว่าไง
อืม
ค่ะ
นะครับดอกแคก็ใหญ่กว่า
ดอกแคเราก็ต้องมาผ่าเอาไส้ขมออกนะคะถ้าไม่งั้นมันจะขมเอาไส้กลางออกที่มันมีเกสร
ครับ อ๋อ ครับ ครับผมแต่มันก็ต้องผ่าออกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุกไม่ทั่วกัน
เล็กๆนั่นแหละค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ
ครับผม นะน่าสนใจมากเลยคือเคยเอาดอกมะม่วงมาทอดไหมครับ
เดี๋ยวมะม่วงเหรอ
มันหายากค่ะคุณ
เอามา
<laughs> มันหายากค่ะ
เป็นหน้านะ
ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะป้าเนาะ
ค่ะ อ่าจ้า
คือไปสวนมะม่วงเขาก็จะด่าเอาเพราะมันจะไม่เป็นลูกให้เขาไง
อ่า
เนาะน่ารักมาก
เอาดอกที่แบบว่าเราหาง่ายที่สุดแล้วก็
ใช่
ค่
อร่อยด้วยใช่ไห
ใช่
ะ
มป้า
แล้วทีนี้เราไปรับดอกไม้จากไหนครับผม
ค่ะ ที่สวนค่ะเขาจะมาส่งให้เลยนะคะ
ที่สวน มาส่งให้เลยนะครับ
ตามสวนเขาปลูกไว้ปลูกอัญชัน จะปลูกเยอะมากเลย
ปลูกเพื่อส่งเรา
ค่ะ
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 เนาะนะครับพวกดอกไม้ต่างๆขายดอกอย่างเดียว
เขาจะมาส่งให้ค่ะ
อันนี้
เพราะว่าเรารับทอดออกออ
เลยนะฮะ
ป้าใช้เวลาประมาณสักกี่นาทีคะในการทอด
เดอร์ อันนี้ดอกสโหนนี่จะอยู่ประมาณไม่ถึงไม่เกิน15 นาทีนะคะ
อ๋อไม่เกิน 15 นาที
ไม่เกิน 15 นาทีแต่
ค่ะ
ก็จะได้ความเหลือง
ก็ถือว่า
ค่ะ
ที่หอมกรอบ
คือจะคือดอกไม้เนี่ยมันจะสุกก่อนที่เรา
อ๋อ
แน่นอน
มีแป้งผสมลงไปมันก็จะทำให้ช้าลงอีกนิดนึง
จะลง
อ๋อ
เราก็ต้องใจเย็นการทอดจะต้องรอให้มันเหลือง
ก็จะต้อง
ค่ะ
ค่ะต้องให้ทั่ว
ถ้านั้นพี่โอร้องเพลงรอนิดนึงร้องหมอลำให้ป้าฟังนิดนึง
เออ อ่า
หมอลำร้องไม่เป็นว่าชอบร้องเพลงอะไรครับ
<laughs> ป้าร้องเพลงเป็นไหมป้า
อ๋อ
แนวไหน
ชอบแนวของทุกทุกแนวละค่ะ
ครับผม
ชอบค่ะทุกแนวเลย
อ๋อ
ครับ ชอบแนวนั้น
ฟังได้หมดค่ะฟังได้หมดทุกเพลง
ค่ะ อ๋อ
รู้จักเคยรู้จักสันติลุนเพไหมครับ
น่าจะจำได้รู้จักนะคะ
ใครอะ เออ เอาแบบ
แต่ถ้า
เอาแบบ
อ๋อโอ้ยเพลงนี้เพลง อันดับเลยนะคะเพลงเนี้ย
เพลงนี้เป็นเพลงอันดับเลย
สุดยอดเลยอ่ะ
เออเอารุ่น
นะครับ
เขาเพลงของประเทศเลย
ป้าหน่อยเอารุ่นป้า
นะ
รุ่นป้าศิลปินในดวงใจป้าใคร
อันนี้ต้องบอกว่าต้องร้องเพลงสุขกันเถอะเราสิ
อ่า
เขาไปทำไมเนี่ยเพราะว่าอันนี้ลงไปก็ต้องสุขธรรมดา
<laughs> อ่า
สุขกันเถอะเรา
อยู่แล้วอ่ะ
นี่นะคะสุกแล้ว
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับทอดมันดอกสโหนโอ้
อ้าวหน้าตาเป็นแบบนี้เ
อันนี้ ค่ะ
ได้แล้วนะครับดอกสโหนเดี๋ยวนะครับ
อง
<laughs>
ต้องขอบคุณป้าอู๊ดมากเลยนะครับขอบคุณ
ค่ะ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 
ขอบคุณป้าอูดมาก
มากครับ
ค่ะ
เลยค่ะอ้าย
และนี่คือช่วงที่เฮาไป ลองทดลองปฏิบัติจริงนะครับถ้ามึง
ใช่แล้วอุ๊ยอ้ายนะคะปลื้มใจฝีมือมีคนเขามาชิมในร้านเออ
แม่นบอครับเจ้าเจียวขี่มือใส่ นะครับนี่คือทอดมันปลาอูดนะครับจันเพนทอดมัน
ค่ะ อร่อยแซ่บสุดๆไปเลย
สุดท้าย เดี๋ยวไป เบิ่งเพลงไปพักฟังเพลงก่อนเดี๋ยวจังกลับมาสรุปภาพรวม
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้า แมนค่ะ
นอกกะลานอกกะลา